สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มก็มีไมค์ตัวหนึ่งนะคะอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะซึ่งไมค์ตัวนี้นะคะเป็นไมค์สำหรับ vlog นะคะหรือว่าไมค์ติดหัวกล้องนั่นเองนะคะไมค์ตัวนี้นะคะเป็นไมค์ของยี่ห้อ Deity นะคะ DIT ประมาณนี้นะคะคือบุ๋มก็ไม่รู้ออกเสียงยังไงเหมือนกันนะก็สำหรับรุ่นนะคะเป็นรุ่น V-Mic D4 Duo นะคะทุกคนนี่เลย โอเคเดี๋ยวขั้นแรกเราไปดูการแกะกล่องกันก่อนดีกว่า โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแกะกล่องเมื่อสักครู่นะคะเดี๋ยวจะไปบุ๋มจะเอาตัวน้องออกมาให้ดูแบบเต็มๆนะมีอย่างนึงที่บุ๋มลืมหยิบขึ้นมาให้ทุกคนดูก็คือจะเป็นใบการันตีนะคะหรือว่าใบรับประกันนั่นเองนะนี่เลยก็จะมีในกล่องเขาด้วยนะคะต่อไปเรามาดูตัวไมค์กันดีกว่านะคะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะอันนี้บุ๋มจะถอดอันนี้ให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะมันก็จะมี2ฝั่งแบบนี้เลยมีอันนี้เป็นข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนั่นเองนะคะก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะมันจะมีปุ่มว่าเราจะให้มันรับเสียงข้างหน้าหรือว่าข้างหลังนั่นเองนะคะก็จะมีถ้าเราดันไปข้างหน้าก็คือรับเสียงแค่ข้างหน้าแต่ถ้าดันมาข้างหลังก็คือรับเสียงทั้งสองข้างเลยนะคะก็ส่วนตัวนี้เขาก็จะแถมมาให้เราแบบสามารถหมุนเข้ากับบนหัวกล้องได้เลยนะคะตอนนี้บุ๋มอยากทำให้ทุกคนดูมากเลยแต่ว่าบุ๋มใช้กล้องถ่ายอยู่ไงแล้วก็วันนี้นะคะบุ๋มจะเอามาเปรียบเทียบกับไมค์ที่บุ๋มมีอยู่นะคะทุกคนนั่นก็คือ Boya BY MM1 นะคะทุกคนนี่ค่ะหน้าตาของไมค์ Boya ก็จะเป็นแบบนี้ก็มีที่ใส่เหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่อันเนี้ยมันเป็น2ฝั่งนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแค่ฝั่งเดียวนะดูนะคะนี่มันจะคล้ายๆกันเลยไมค์แบบนี้เขาเรียกว่าไมค์ Shotgun นะคะทุกคนเป็นไมค์แบบเอาไว้อัดเสียงเวลาเราออกไปข้างนอกไม่อยากให้มันมีสายระโยงระยางอะไรอย่างนี้นะคะแล้วราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะโอเคก่อนที่เราจะไปทดสอบไมค์ตัวนี้กันนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะมาพูดถึงตัวสเปคของไมค์ตัวนี้กันนิดนึงนะคะก็คือไมค์ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะคะเราเสียบเข้ากับกล้องได้เลยโดยตรงนะเขามีระบบกันลมนะคะทุกคนแน่นอนว่านี่ดูจากสิ่งนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะคะซึ่งไมค์ตัวนี้นะคะทุกคนช่องต่างประเทศเขารีวิวกันนะคะเห็นว่ามันเป็นแบบตัวคู่แข่งกับไมค์ Rode Video Micro เลยนะคะทุกคนคือบุ๋มก็พูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่คือก็เสียดายที่เราไม่ได้มีแบบตัวนั้นมาเปรียบเทียบด้วยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เอาที่เรามีนี่แหละมาเปรียบเทียบนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะบุ๋มจะให้ทุกคนฟังเสียงไมค์ของ Deity ก่อนนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะใส่อันนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะนี่ค่ะเราได้มาเรียบร้อยเดี๋ยวขอใส่สักครู่หนึ่งนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันกับไมค์ Deity เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งตอนนี้บุ๋มเปิดเป็นรับเสียงจากข้างหน้านั่นเองนะคะนี่ทดสอบให้ดู อ่ะไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้แล้วนะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งในระดับที่เราจะพูดเนี่ย เราคงจะอยู่ระดับประมาณนี้นะคะ เวลาถือกล้องอะไรก็จะเป็นแบบ สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปบุ๋มจะลองเปิดให้มันรับเสียงทั้งสองฝั่งดูนะคะ มันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค แล้วนี่ก็คือเสียงที่ได้นะคะทุกคน อันนี้คือด้านหน้านะ และถ้าหากเป็นด้านหลังใช่ไหมเดี๋ยวบุ๋มจะลองดีดนิ้วดูนะ เป็นไงคะทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหมแล้วถ้าหากบุ๋มปรับกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิม นี่นะด้านหน้านะคะ แล้วก็ข้างหลัง ทุกคนจะเห็นความแตกต่างนะคะ ว่าถ้าหากเราเปิดด้านหน้ากับด้านหลัง หรือว่าเปิดเฉพาะด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าหากว่าเราเปิดแค่ด้านหน้านะคะ ทุกคนมันก็จะทำให้เสียงจากข้างหลังนะไม่ค่อยได้ยินนั่นเองนะ ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบแบบทำ vlog อะไรอย่างนี้นะคะ อยากถือไปถ่ายในที่ต่างๆเดี๋ยวต่อไปบุ๋มจะให้คนฟังเสียงจากไมค์ตัวนี้ดูนะคะ มันจะต่างกันขนาดไหนเนาะโอเคค่ะนี่ก็เป็นเสียงจากไมค์โบย่านะคะทุกคนในระดับที่ประมาณเท่ากันแล้วถ้าหากบุ๋มแบบจะถือ อ่ะสมมติว่าบุ๋มถือกล้องนะคะทุกคนตอนนี้เสียงมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะฮัลโหล test 1 2 3 4โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาใช้เป็นไมค์ตัวนี้อีกแล้วนะคะไมค์ในปกเสื้อนะ ซึ่งเดี๋ยวไปบุ๋มจะพาทุกคนไปดูกันว่าเวลาเราออกไปนอกสถานที่เนี่ยเสียงของไมค์ตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก็ต้องขออภัยนิดนึงที่ถ้าหากบุ๋มต้องใส่แมสในการพูดคุยกับกล้องนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันแบบเนาะ <laughs> ทุกคนก็รู้เรื่องโควิดดีนะคะ ทุกคนโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็นการทดสอบเสียงไมค์ Deity ข้างนอกนะคะ ตอนนี้บุ๋มก็ลงมาอยู่ข้างล่างคอนโดแล้วนะคะ ทุกคนเสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วถ้าหากบุ๋มลองถอดแมสนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็อันนี้คือรับเสียงเฉพาะด้านหน้านะคะถ้าหากบุ๋มปรับไปที่ด้านหลังดูนะโอเค ตอนนี้บุ๋มปรับให้รับเสียงทั้งสองด้านแล้วนะคะทุกคนนี่ไม่เชื่อนะ อันนี้บุ๋มลองหันกล้องนะคะ แต่ว่าไมค์ไม่ได้เปลี่ยนนะ เห็นไหมนี่ก็จะได้ยินเสียงข้างหลังมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วถ้าหากเรากลับมาด้านหน้าอีกครั้ง แล้วก็ข้างหลังก็ยังคงได้ยินเหมือนเดิมนะคะ โอเคเดี๋ยวบุ๋มจะกลับไปใช้แบบโหมดเฉพาะด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ นี่ตอนนี้ก็คือกลับมาใช้เฉพาะด้านหน้าแล้วนะคะทุกคนบุ๋มรู้สึกว่าเวลาเราเปิดเฉพาะด้านหน้าเสียงมันจะค่อนข้างโอเคกว่าเราเปิดทั้งสองด้านเนาะแต่มันก็จะเหมาะกับคนที่แบบอาจจะใช้แบบถ่าย2คนอะไรอย่างนี้มีคนพูดอยู่ข้างหลัง มีคนพูดอยู่ข้างหน้าด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเหมาะแบบนั้นด้วยนะ นี่นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นการทดสอบเสียงจากข้างหลังนะคะ โดยที่เปิดรับเฉพาะข้างหน้านะ ก็จะเห็นได้ว่าเสียงข้างหลังมันจะไม่ค่อยเข้าไมค์สักเท่าไหร่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นการรับเสียงเฉพาะด้านหน้านะคะ ทุกคนบุ๋มจะให้ทุกคนฟังเสียงบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะคะ ว่าเสียงบรรยากาศมันจะเข้ามากขนาดไหนนะ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองปรับไปที่ใช้ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ ว่าเสียงมันจะเข้าเยอะกว่ากันขนาดไหนนะคะ นี่ตอนนี้ปรับทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแล้วนะคะในบุ๋มจะเงียบแป๊บนึงให้ทุกคนฟังเสียงแบบบรรยากาศโดยรอบนะคะว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากไหมเนาะ สำหรับการทดสอบข้างนอกก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย